สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 นะครับ เป็นคู่สูตรอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ที่ 2 นะครับ ซึ่งคู่แรกลงไปให้แล้วนะครับ ไปได้คู่นี้นะครับ ได้คู่นี้ ได้คู่ที่ 6 7 8 กับ 3 4 นะครับ 6 7 8 กับ 3 4 นะครับ ก็จับคู่ชุดได้ 6 3 6 4 7 3 7 4 8 3 8 4 ยังไม่กำหนดทิศทางนะครับ ยังไม่กำหนดทิศทาง เอาคู่สูตรคู่เดิมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนในคู่นี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เอาคู่ที่ 2 มาเพิ่มเติมให้นะครับ เป็นคู่ที่2นะครับ เป็นคู่ที่ 2 ส่วนคู่ที่2นะครับ คู่ที่ 2 ก่อนจะไปชมคู่ที่ 2 ก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็คำเตือนก็ใส่ให้แล้วนะครับ ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดเลือกซื้อสลากนะครับที่ถูกกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะ FC ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะครับ มีทางสปป.ลาวก็มีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะขายสลากที่ถูกกฎหมายอยู่นะครับ อันนั้นคือแนวทางนะครับ แนวทางที่ลงไว้ให้นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ไปดูสถิติกันก่อนนะครับ ไปดูสถิติกันก่อนว่ามันเดินมาอย่างไรนะครับ เอาคู่นี้นะครับ เอาคู่สูตรคู่นี้มาให้ FC ท่านผู้ชมนะครับ ตั้งแต่นี้มาเขียนว่านั่งดูนะครับ เขียนว่านั่งดูคือสถิติของสูตรย้อนหลัง อันนี้เริ่มทำสูตรก็เลยนั่งดูประกบคู่ที่มีไว้ก็นั่งดูก่อน ก็เข้านะครับ เข้าที่ 4774 นะครับ ก็ยังไม่มีทิศทางนะครับ อันนี้ 6 6 9 นะครับ ได้ 6 9 อันนี้ได้ 19 19 91 นะครับ อันนี้ได้ 55 อันนี้เข้าหรือไม่เข้า ไม่เข้านะครับ 9 อันนี้ 3 4 5 โอเค ไม่เข้านะครับ จับคู่ไม่เข้า แต่เข้าไปเลขเด่นทั้งสอง ตัวหนึ่งไปบน ตัวหนึ่งไปล่าง อันนี้ 99 ไปล่าง คู่ล่าง 7117 คู่บนนะครับ 74 47 คู่บน ตัวนี้หลุดนะครับ ฝั่งนี้หลุด 7ไม่ใช่ไม่หลุดนะ ได้ 7 อยู่ 7 8 9 4 5 6 นี่หลุดนะครับ 4 5 6 นี่หลุด ฝั่งนี้หลุด นั่งดูแล้วมาหลุดก็เลยปล่อยไปนะครับ ต่อมาก็มาเข้า57นะครับก็เข้า57 57ต่อมาก็มา5335นะครับ ต่อมา เป็น45หรือเปล่านะครับ4554นะครับ คู่นี้4554แล้วก็มาที่ ล่าสุดนะครับล่าสุด ก็มาที่03นะครับอันนี้0อันนี้3นะครับ03งวดที่จะถึงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับงวดที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ8นะครับ8 3 3 3 0 3นะครับ8 3 3 3 0 3สูตรที่1นะครับสูตรที่1สูตรที่1ก็จะได้แก่หลักแสนหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ไม่เอาเฉพาะหลักหมื่นหลักเดียวนะครับก็จะได้เท่ากับ เท่าไรเอ่ยนะครับ ได้เท่ากับ1 2 3 3 3เป็น9 9บวก8ก็เป็น17นะครับก็จะได้7ได้7ได้8ได้9นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรที่2ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อย2ครั้งหลักสิบ1ครั้ง หลักหน่วย1ครั้ง และก็บวก1คงที่นะครับบวก1ด้วยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ3 3เป็น9 9บวก1ก็จะเป็น10ก็จะได้0 1 2นะครับ0 1 2อันนี้คือแนวทางของคู่นี้นะครับแนวทางของคู่นี้ ทีนี้เราก็จะจับประกบนะครับจับประกบ งวดที่ผ่านมาคู่นี้นะครับคู่นี้ ไปจากฝั่งนี้นะครับไปจากฝั่งข้างล่าง ขึ้นบน0 3ไปดูย้อนหลังหน่อยนะครับนิดนึง0 3นี่ก็5 4 5 3 3งวดนะครับแล้วก็มา7 3 5 7 5 7นะครับแล้วก็มา4 7ย้อนหลังนะ ไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ เอา1 7โดยเฉพาะ3งวดย้อนหลังนี่นะครับ จากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นเราก็จะจับ ตามแนวทางของงวดที่ผ่านมานะครับก็จะเอา0 07 08 09 17 18 19 27 28 29นะครับ อันนี้คือแนวทางของคู่นี้นะครับ แนวทางของคู่นี้ ถ้าจะจับเปรียบใส่คู่นี้นะครับ เปรียบใส่คู่แรกเปรียบใส่คู่แรก เปรียบยังไงเห็นไม่เห็นไม่เห็น เปรียบใส่คู่แรก ได้นะครับ เปรียบใส่คู่แรกนะครับ คู่แรกคู่นี้ เปรียบใส่คู่แรก มันก็จะมีตัวชนกันอยู่นะครับ ชนอะไรครับ7กับ8ชน7ชน8นะครับ ชน7ชน8ชน7ชน8มีชน7ชน8ก็เอา7เอา8เป็นตัวเด่น ถ้ามาแนวนั้นนะครับ7กับ8เป็นแนวเด่นเป็นตัวเด่น ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่7 8 7 8 7 8อยู่6ชุดนะครับ ฝั่งนี้ก็มี7 8 7 8อีก4ชุดรวมเป็น10ชุดนะครับอันนี้คือแนวทางแต่ยังไม่ลงตำแหน่งให้นะครับยังไม่ลงว่ามันควรจะเป็นอะไรมากกว่ากันนะครับ ก็จะมีอยู่ส่วนตัวอื่นตัวที่ไม่เด่น อาจจะมี3ตัวที่อื่นที่ไม่เด่น เราก็จะไปดูสูตรหลักร้อยอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะจับตัวไหนมาใส่เป็นหลักร้อยหรือมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็รออีกคลิปต่อไปก็แล้วกันก็จะเป็นคลิปสรุปให้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นแนวทางที่2เป็นคู่แมตช์คู่ที่2นะครับคู่แรกก็เห็นไปแล้วนะครับบางท่านก็มีตัวเลขที่อยู่ในใจอยู่ในชุดนี้นะครับถ้าตรงกันวันนี้เลขเด่นก็ถ้าชนกันดูว่าชนแล้ว7กับ8นะครับ7กับ8จะเป็นอย่างไรจะมาไหมนะครับ7กับ8จะมาไหมนะครับถ้าดูโอกาส7กับ8อะไรจะมามากกว่ากัน ก็ให้กลับไปดูย้อนตัวเก่า6ตัวเก่าที่ออกมานะครับ6ตัวเก่าที่ออกมาโดยเฉพาะตัวเก่านี่แหละนะครับที่ออกมาก็จะมี8มี3มี0มี8มี3มี0นะมี8มี3มี0มี0มี0 0 7กับ8เด่นก็0 7 0 8นะครับ3 3อะไรอีก7 3 3 7 3 8 8 3นี่7กับ8นะครับอ้าวไม่ใช่สิ8 3 0 8 3 0ก็จะมี8เด่นนะครับติด0นี่ 08 เลย 08 เลยเด่นนะครับ ฝั่งนี้ก็ 83 เด่น 3 มา มี 63 73 83 นะครับ รวมเป็น 80 อีกตัวหนึ่ง 8008 ตัวหนึ่ง ก็เป็นตัวเด่น ก็เป็นตัวเด่น มี 18 ด้วย มี 18 ด้วย เป็นตัวเด่น เพราะ 8 มีอยู่นี้อยู่นะครับ มี 28 ด้วย เป็นตัวเด่นนะครับ ก็จะมีตัวเด่นอยู่ 6 ตัว อยู่ 6 ตัวนะครับ แต่ก็ตัดเอาว่าเรายึด 7 กับ 8 นะครับ ยึด 7 กับ 8 อันนี้ก็มี 7 กับ 8 8 3 ตัว ฝั่งนี้มี 7 กับ 8 6 3 ไม่เกี่ยว ก็จะเป็น 7 3 8 3 นะครับ ก็คงจะประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ยังไม่วิเคราะห์ไปเยอะนะครับ ต้องเอาสูตรมาประกอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปต่อไปนะครับ ชุดสรุปพอดีนะครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย 2 ตัว 3 ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ